ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่544วังหลินสร้าง3วิชานี้ขึ้นมาในระยะเวลาฝึกเซียน 2,000 ปี วิชาแยกลาตีทรงพลังสุดแต่กฎแห่งต้นกำเนิด ช่างหาได้ยากเกินไป มีเพียงแค่ตอนรุ่งสางเท่านั้นถึงจะสามารถใช้วิชาได้โดยไม่ต้องใช้พลังดั้งเดิมของตัวเอง แม้ด้วยระดับบ่มเพาะของวังหลินตอนนี้ หากว่าเขาต้องการใช้แยกลาตีจริงๆคงต้องเปลี่ยนแปลงอวกาศและดวงดาวโดยรอบให้ถึงเวลาอันเหมาะสมเท่านั้น เขาต้องระมัดระวังอย่างมากในการทำสิ่งเหล่านี้ ส่วนห้วงเวลานั้น แม้ในด้านพลังอำนาจจะด้อยกว่าแยกลาตี แต่กฎแห่งกาลเวลาไม่ใช่สิ่งที่สามารถจะต้านทานกันได้ กาลเวลาเป็นทุกอย่างและมองไม่เห็นเทียบเคียงกับสวงสวรรค์ได้ วิชาที่3ของวังหลินได้มาจากการรู้แจ้ง หลังบาดเจ็บสาหัสจากการต่อสู้กับชุยเต้า บนป่าเขียวแห่งความตายนั้น วังหลินเข้าสู่ดินแดนแห่งเต๋าอันลึกลับ ในลูกปัดฝืนลิขิตฟ้า แม้กระทั่งตอนนี้เขาก็ไม่มั่นใจว่า ดินแดนแห่งเต๋าคืออะไรกันแน่ ภายในดินแดนแห่งเต๋า มีสองวิชาผุดขึ้นมาในใจวังหลิน วิชาแรก คือวิชาที่ทำให้เทียนหยุนบาดเจ็บสาหัส เป็นวิชาช่วยชีวิตของเทพโบราณ8ดาว ความฝันบรรพกาล วิชาที่สองคือวิชาเต๋าวิชาแรกที่เขาเจอ วิชาเต๋ากระจายที่ชายชราแห่งดินแดนเจ็ดสีใช้ สองวิชาช่างทรงพลัง สลักอยู่ในความทรงจำส่วนลึกของตัวเขาเอง ตัวเขาใช้เวลาอยู่ในดินแดนแห่งเต๋าเป็นเวลา10 ปี เกิดความเข้าใจพลังอันยิ่งใหญ่ แห่งวิชาแห่งบรรพกาลและเต๋ากระจายวิชาความฝันบรรพกาลคือวิชาเทพโบราณ จึงไม่สามารถใช้ได้เหมือนวิชาเซียนแม้วังหลินจะเป็นเทพโบราณแต่ในชีวิตวังหลินมีอันตรายและวาสนาอยู่ร่วมกันตลอด วิชาเต๋ากระจายที่ชายชราในดินแดนเจ็ดสีใช้ขึ้นมานั้นได้เปิดประตูสู่วิชาเต๋าให้แก่วังหลินอย่างไรก็ตามวิชานี้มันค่อนข้างสูงส่งเกินไป ปกติวังหลินคงไม่สามารถเข้าใจได้ แต่ด้วยดินแดนแห่งเต๋า ตัวเขาจึงใช้ความมุมานะความไม่ย่อท้อเพื่อประสานสองวิชาให้กลายเป็นเต๋าความฝัน ย้อนกลับไปในทะเลเมคา ด้านนอกสำนักมาร วังหลินแค่ทดสอบวิชาใส่ผู้อาวุโสสำนักทะลวงสวรรค์หากว่าวังหลินไม่เฉลยให้จิตใจแห่งเต๋าของผู้อาวุโสคงแตกสลายและตายไปแล้ว เต๋าความฝันแม้ฟังดูซับซ้อนแต่ความจริงคือปีศาจข้างในมันจะเปลี่ยนเจตจำนงแห่งเต๋าของอีกฝ่ายให้กลายเป็นปีศาจภายใน และใช้ทำลายจิตใจของเต๋า แม้แต่เซียนที่ไม่ได้บ่มเพาะเต๋ายังมีปีศาจภายในใจ ซึ่งปีศาจภายในใจนั้นก็คือวังหลินวิชาเต๋าเป็นวิชาที่ลึกลับยิ่งแม้แต่เซียนขั้นที่3ก็ไม่ได้มีมากนักแค่มีหนึ่งวิชาก็ถือว่าโชคดีมากแล้ว แม้แต่คนที่แข็งแกร่งเช่นปรมาจารย์เต๋าความฝันยังมีแค่ไม่กี่วิชา วิชาเต๋าความฝันสามารถนำคู่คนกลับสู่อดีตได้ แม้มันไม่สามารถกระจายเต๋าให้เหมือนวิชาของชายชราในดินแดนเจ็ดสี แต่วังหลินสามารถปลูกฝังความทรงจำอันเป็นเท็จเข้าไปได้ ความทรงจำเท็จนี้จะคงอยู่ตลอดไปในใจกลายเป็นจริงขึ้นมา นี่คือการปลูกฝังปีศาจในใจ ลมหายใจจากปากวังหลินคือแก่นแท้แห่งเตาของวังหลินซึ่งเข้าไปสู่เตาหลอมจักรพรรดิ ปรมาจารย์ซือโม่มองดูเงาด้านหลังและตกตะลึง เงานี้อยู่กับเขามานานหลายหมื่นปี และคือส่วนหนึ่งของชีวิตทว่าร่างนี้ไม่เคยพูดสิ่งใดสักคำนางควรตายไปแล้วมันคือความเจ็บปวดในใจ ม้วนแพรสีขาวคือสิ่งที่นางถือเอาไว้ คราบเลือดโลหิตนั้นมาจากปรมาจารย์สื่อโมที่เศร้าโศกและผิดหวัง ร่างปรมาจารย์สื่อโมก็สั่นเทา สีหน้าท่าทางเปลี่ยนไป เมื่อได้ยินคำพูดเหล่านั้นเขาตกตะลึง จนถึงจุดที่ลืมเรื่องกระดูกในมือไปแล้ว เขาลืมไปแล้วว่าจะวางฝ่ามือลงไปเปลวเพลิงกลางหน้าผากก็เริ่มส่องประกายน้องสาวนั่นเจ้าใช่หรือไม่ เจ้ากำลังพูดใช่หรือไม่ ปรมาจารย์ซือโม่ มองร่างเงาของหญิงสาวคู่นั้น พี่ใหญ่พี่ใหญ่ รีบออกมาเจอข้า พวงกล้วยไม้ม่วงเติบโตที่นี่ พี่ใหญ่อย่าเพิ่งหลับ วันนี้ท่านสัญญาว่าจะเล่นกับข้า พี่ใหญ่พี่ใหญ่ ในดาวจักรทะเลเมคา ในหมู่บ้านคนธรรมดาบนแผ่นดินแห่งหนึ่ง เด็กหญิงอายุประมาณ 7-8 ปี กำลังบุ้ยปากพร้อมกับผลักเด็กหนุ่มที่กำลังหลับข้างๆนาง หลั่นน้อย ขอข้าหลับอีกนิดเมื่อคืนข้าไปกับพวกพยักน้อยเข้าไปขโมยไข่ข้าเหนื่อยมาก เด็กน้อยแก่กว่าเล็กน้อยจากนั้นลืมตาขึ้น วันเวลาดูเหมือนจะผ่านไปอีกหลายปีพี่ใหญ่ วันนี้เจ้าพยักแกล้งข้าเขารอบจุมพิษข้า บนทางเดินของหมู่บ้านหนึ่งหนุ่มและหนึ่งสาวเดินเคียงข้างกันใต้แสงตะวัน หนุ่มคู่เยาว์มีตะกร้ายาแบกอยู่ด้านหลัง เดินและหาวไปด้วย หญิงด้านข้างสวมชุดดอกไม้ดูอายุราวๆ 13-14 ปี นางกุมหญ้าไว้หนึ่งกำเอ่ยขึ้นพร้อมกับดึงหญ้าเล่น นางเอ่ยว่าพี่ใหญ่ท่านฟังข้าอยู่หรือไม่ข้าฟังอยู่ข้าฟังอยู่หลั่นน้อยพ่อและแม่ไม่อยู่แถวนี้ ลุงของเจ้าพยัคฆ์ทำดีกับเรา เจ้าพยัคฆ์ไม่ใช่คนเลวและเจ้าก็ไม่ใช่ผู้เยาว์แล้วเจ้าแต่งงานกับเขาดีหรือไม่ ชายหนุ่มเนี่ยเอ่ยขึ้นท่านเป็นพี่ภาษาอะไรท่านชอบพี่สาวหงหงนี่ท่านอยากให้ข้าแต่งงานกับน้องชายของนางเพื่อที่ท่านจะได้มีโอกาสเอาชนะใจนางข้าไม่อยากมีพี่แบบท่านเลยนางกระทืบเท้า ชายหนุ่มก็หน้าแดงและหัวเราะออกมาเปลี่ยนหัวข้อพูดคุยกัน หลังจากนั้นไม่นานทั้งสองก็หัวเราะและเดินไปด้วยกัน วันเวลาผ่านไปอีกครั้ง ผ่านความเยาว์วัยพี่ใหญ่พี่สาวหงหงมีคนที่นางชอบแล้วท่าน หญิงสาวตอนนี้อายุ16ปีสวยงดงามดุจดอกไม้ หญิงสาวตอนนี้มองชายหนุ่มอ่อนแอเบื้องหน้า ชายหนุ่มร่างผอมเขาไม่ได้สูงและมีผิวคล้ำ ราวกับป่วยอย่างไรก็ตามดวงตาส่องประกายตลอดหลายปีที่ผ่านมาหญิงสาวรู้ว่าแม้พี่ชายไม่อยากพูดแต่เขาทำดีอย่างยิ่งกับนางตราบใดที่นางชอบสิ่งใดพี่ชายจะทำทุกอย่างเพื่อเอามันมาให้นางชายหนุ่มก็ยิ้มจิตใจเนี่ยดูเหมือนจะดีขึ้นหลังได้ยินคำพูดนาง อย่าคิดมากพี่เจ้าไม่ใช่คนอ่อนแอความฝันของพี่คือได้กลายเป็นเซียนหลังจากเจ้าและพยัคฆ์แต่งงานกันข้าจะออกไปเพื่อเข้าร่วมสำนัก ใบหน้านางเนี่ยก็ขึ้นสีพยัคฆ์เป็นคนน่าเบื่อมากข้าบอกเขาแล้วว่าหากพี่สาวหงหงไม่แต่งงานกับท่านพี่ข้าจะไม่แต่งงานกับเขาชายหนุ่มก็ยิ้มเจ้าเติบโตขึ้นมากและอีกไม่นานก็จะเป็นหญิงสาวอย่าทำอารมณ์เหมือนเด็กๆความฝันของพี่ใหญ่คือการกลายเป็นเซียนจริงๆข้าไม่ต้องการมีชีวิตที่เหลืออยู่ในสถานที่น่าเบื่อนี้ ชายหนุ่มก็เงยหน้า ข้าสื่อหมาโม่จะมีชีวิตที่ไม่ธรรมดา หลั่นน้อยรอพี่ใหญ่เจ้าก่อนเมื่อข้าสำเร็จข้าจะกลับมาช่วยเจ้าและพยัคฆ์ให้มีชีวิตอยู่ตลอดไป บางทีตอนนั้นข้าคงมีหลานมีเหลนไปแล้วฮ่าฮ่าฮ่าหญิงสาวก็มองชายหนุ่มหลังจากครอบครัวตายพี่ใหญ่กลายเป็นท้องฟ้าสำหรับนาง นางแทบจะร้องไห้พี่ทำสำเร็จได้แน่หลั่นน้อยจะรอพี่กลับมาตกลงเมื่อใดที่เจ้าแต่งงานพี่ใหญ่จะเตรียมสินสอดจำนวนมากให้เจ้าเลย ชายหนุ่มก็มองน้องสาวเต็มไปด้วยความอ่อนโยน ไม่กี่วันต่อมาเสียงเพลงแห่งชีวิตชีวาก็ดังขึ้นไปทั่วหมู่บ้านหญิงสาวกำลังสวมชุดแต่งงานและถูกแบกหามอยู่บนเกี้ยวไม้ นางมองไปที่มุมหน้าต่างด้วยสายตากังวล พี่ใหญ่ไปไหนทำไมท่านไม่กลับมา เพื่อนบ้านทั้งหมดต่างก็เข้าร่วมงานแต่งท้ายบรรยากาศมีชีวิตชีวายิ่งเหล่าเด็กๆกำลังวิ่งเล่นอยู่รอบๆเกี้ยวไม้ คนแก่รอบๆต่างมองดูพิธีด้วยรอยยิ้มเต็มเปี่ยม ไม่มีใครสังเกตว่ามีม้ามากกว่า10ตัวกำลังมาที่หมู่บ้านแห่งนี้เป็นชายร่างกำยำนับ10คนท่าทีดุร้ายสนทนากันอย่างออกรสเสียงควบม้าเหมือนกับมังกรปัตภีกำลังกู่ร้องแรงสั่นสะเทือนแผ่กระจายไปสู่หมู่บ้านไกลๆห่างออกไปไม่ไกลมีภูเขาลูกหนึ่งถูกปกคลุมด้วยก้อนเมฆตลอดทั้งปีลือกันว่าบนภูเขาลูกนี้มีกลุ่มเซียนตอนนี้มีชายหนุ่มยิ้มกว้างกำลังเดินลงมาจากภูเขาบนหลังตะกร้ายาที่มีสมุนไพรจำนวนมากรวมถึงโสมโสมนี้ขนาดใหญ่เท่าแขนเด็กรากของมันยาวเหยียดเปล่งพลังปราณเล็กน้อย ราชาโสมน่าจะมีอายุสัก100 ปีการได้มาของข้าต้องใช้เวลาไปหลายวัน น่าจะเพียงพอเป็นสินสอดให้หลั่นน้อย ชายหนุ่มยิ้มเขาลงจากภูเขามาได้ครึ่งทาง แต่ทว่าสิ่งที่เห็นทำให้ร่างกายเขาสั่นเทา เปลวเพลิงโหมกระหน่ำอยู่ในหมู่บ้านนั้นสายตาชายหนุ่มเต็มไปด้วยความบ้าคลั่งแล้วรู้สึกแย่รีบพุ่งลงจากภูเขาด้วยร่างกายที่เย็นเฉียบขึ้นภูเขายากเท่าไหร่ลงภูเขายากยิ่งกว่า ขณะลงภูเขาก็เกิดตกหลุมเกิดรอยฟกช้ำบนร่างกายแล้วโลหิตก็ไหลแต่อย่างไรชายหนุ่มก็ไม่สนใจแล้วลงไปอย่างต่อเนื่องมันต้องเป็นแค่ไฟมันต้องเป็นแค่ไฟไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตะกร้ายาบนหลังสั่นสะเทือนสมุนไพรบางส่วนหลุดออกไปแต่ชายหนุ่มยังไม่สนใจและมุ่งหน้าต่อไป ระหว่างทางเขาตกหลุมไปหลายครั้งบางครั้งมีกิ่งไม้บาดจนเกิดแผลบริเวณขาเขาแต่เขาก็ไม่สนใจ หลังจากผ่านไปสักพักชายหนุ่มมาถึงตีนเขาด้วยการหอบหัวใจก็สั่นเทาและเกิดความกลัวไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันต้องไม่มีอะไร หัวใจเขากำลังกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ทุกอย่างเบื้องหน้าเขาเป็นภาพผ้ามัวเขาใช้แรงทั้งหมดที่มีเพื่อถึงถนนสายหลักด้านนอกหมู่บ้าน เขาเพียงต้องเดินอีกครึ่งลี้เพื่อให้ได้เห็นหมู่บ้าน แต่ว่าถึงแม้จะมองไม่เห็นหมู่บ้านแต่เขามองเห็นเปลวเพลิงมหึมาทั้งยังได้ยินเสียงร้องไห้อีกด้วย เสียงร้องไห้มากพอท้ายพื้นดินสั่นสะเทือน น้องสาวชายหนุ่มก็รีบวิ่งทว่าขณะบนถนนมีแรงสั่นสะเทือนรุนแรงม้ามากกว่า10ตัวกำลังวิ่งมีชายท่าทีโหดเหี้ยมบางคน ควบม้าด้วยเสื้อผ้ายุ่งเหยิงเสียงหัวเราะฮ่าฮ่าไม่คิดว่าหมู่บ้านเล็กๆจะมีสาวงามมากมายถ้าไม่ใช่เพราะต้องทำงานของนายท่านให้สำเร็จข้าคงต้องไปฉกมาสัก 2-3 คนใช่แล้วโดยเฉพาะเจ้าสาวนั่นนางเยี่ยมจริงๆม้ามากกว่า10ตัวก็วิ่งผ่านชายหนุ่ม ร่างชายกำลังยกแส้ขึ้นฟาดใส่ชายหนุ่มด้านหน้าสารเลวเจ้ากล้าขวางทางกลุ่มม้าเร็วของพวกเราหรือไปซะชายหนุ่มนั้นก็พุ่งเข้าใส่พร้อมกับแส้ฟาดเข้ากระเด็นม้ามากกว่า10ตัวผ่านไปเวลาผ่านไปและตกกลางคืนสายลมก็พัดชายหนุ่มตัวสั่นค่อยๆลืมตาขึ้นดวงตาเต็มไปด้วยความสับสน เขาพยายามจะลุกขึ้น และพึมพำกับตัวเองดิ้นรนวิ่งเข้าหาหมู่บ้าน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากผ่านไปหมู่บ้านที่เผาไหม้ไปเรียบร้อยแล้วก็ปรากฏต่อหน้าชายหนุ่ม เขาตัวสั่นมองด้วยความหวาดกลัว น้องสาวน้องสาวหลั่นน้อย ชายหนุ่มก็วิ่งเข้าหมู่บ้านกลิ่นควันฉุนก็ยังคงอยู่ กลิ่นโลหิตหนาแน่นยังคงอ้อยอิงในอากาศบนพื้นที่ด้านนอกเต็มไปด้วยคราบโลหิตและยังมีซากศพที่ยังลืมตามองไปยังท้องฟ้า ภาพเหตุการณ์นี้ทำให้ความเจ็บปวดพุ่งขึ้นในใจของเขาแทบทำให้เขาแตกสลายซากศพเหล่านี้คือคนทั้งหมดที่เขาคุ้นเคย บ้านเรือนรอบๆส่วนใหญ่ถูกเผาไหม้และมีบ้านหลังหนึ่งที่ดูฉูดฉาดมากกว่าบ้านหลังอื่นชายหนุ่มกัดฟันร่างกายก็สั่นเทาเต็มด้วยความเจ็บปวดที่ไม่อาจอธิบายได้เขาเดินเข้าไปในบ้านไม่เกี่ยม ด้านข้างเกี้ยวร่างหนึ่งฟุบอยู่ที่นั่นเขาคือพยัคฆ์ด้านข้างพยัคฆ์คือร่างสตรีคนหนึ่งเป็นพี่สาวของพยัคฆ์นางคือหงหง ชายหนุ่มแทบหัวใจสลายเขาตัวสั่นเดินเข้าไปในห้องลึกขึ้นเขาเห็นน้องสาวอยู่ในห้องไม่เกี่ยมที่ยังมีคานตั้งอยู่เศษผ้าไหมสีขาวพันรอบคอของร่างศพสตรีซึ่งแขวนไว้บนคานโลหิตไหลออกมาจากรูขุมขนสายตานางทอดมองออกไปไกลด้วยความสับสนรอคอยคนที่นางรัก ชายหนุ่มมองร่างของน้องสาวตัวเองและกากโลหิต น้องข้าเสียงร้องโหยหวนดังขึ้นยามค่ำคืนแห่งความโดดเดี่ยวและการตายของคนทั้งหมู่บ้าน อย่าร้องหลั่นน้อย ข้าอยู่ที่นี่แล้วข้าจะไม่หลับอีกแล้วข้าจะไปเอากล้วยไม้สีม่วงนั้นให้เจ้าตกลงไหมอย่าร้องอีกเลย หลั่นน้อยเจ้าถามข้าเป็นร้อยครั้งว่าพ่อกับแม่ไปไหนพี่ใหญ่ไม่ได้บอกเจ้าหรือว่าพวกเขาจากไปในที่อันแสนไกลพวกเขาจะกลับมารับเฝ้าดูหลั่นน้อยเติบโตเฝ้าดูหลั่นน้อยแต่งงานอย่าร้อง ในเมื่อเจ้าไม่ชอบพยัคฆ์ก็ช่างมันเถิดพี่ใหญ่จะไม่ตามตื้อพี่สาวของพยัคฆ์เหมือนที่เจ้าพูดแล้วความฝันของข้าคือการกลายเป็นเซียนหลั่นน้อยรอพี่ใหญ่ก่อนเมื่อข้าทำสำเร็จข้าจะกลับมาช่วยเจ้าและพยัคฆ์ให้มีชีวิตไปตลอดกาล เมื่อเจ้าแต่งงานพี่ใหญ่จะเตรียมสินสอดของมั่นไว้ให้เยอะๆ ชายหนุ่มปาดโลหิตเขามองดูน้องสาวด้วยสายตาว่างเปล่า หลายวันต่อมา ชายหนุ่มฝังร่างศพคนในหมู่บ้านทั้งหมดฝังร่างน้องสาว ไว้คนเดียวบนภูเขามันอยู่สูงมากมีกล้วยไม้สีม่วงเติบโตอยู่เรียงราย หากนั่งอยู่ในทุ่งหญ้าคงเห็นได้เต็มตาน้องสาวคนนั้นไม่ได้ตายจากการโดนล่วงละเมิดนางแขวนคอตัวเองชายหนุ่มเก็บเศษผ้าสีขาวที่นางแขวนคอตัวเองไว้ชั่วขณะนั้นเขารู้สึกว่าวิญญาณของน้องสาวอยู่ในผ้าแพรผืนนี้ ตอนที่เขาออกไปจากหมู่บ้านเขามองกลับไปและนำผ้าแพรออกมา พร้อมกับเสียงน่ารักพร้อมกระดิ่งดังขึ้นพี่ใหญ่พี่ใหญ่ตื่นเถิดดูตรงนี้สิมีพวงกล้วยไม้สีม่วงด้วยพี่ใหญ่ท่านพ่อกับท่านแม่ไปไหน หลันหลันคิดถึงพวกท่านชายหนุ่มกัดปากตัวเองจนเลือดไหลหยดโลหิตไหลลงมาใส่ผ้าแพรสีขาว มันแผ่กระจายออกไป เปลี่ยนกลายเป็นรูปร่างดอกท้อ กลุ่มม้าเร็ว ในสายตาชายหนุ่มมีความเกลียดชัง พี่ใหญ่ข้าจะรอท่านกลับมา วันเวลาผ่านไปเวลาผ่านไปหลายสิบปีพรสวรรค์ชายหนุ่มนับว่าเหนือกว่าจินตนาการแม้ไม่ได้ดีสุดแต่ก็ยังน่าตกตะลึงเขาได้เข้าสู่สำนักทะลวงสวรรค์และด้วยความมุ่งมั่นที่คนธรรมดาไม่ควรจะมีเขาได้กลายเป็นผู้นำในรุ่นเยาว์ ในฐานะกลุ่มม้าเร็ว คืนฝนตกคืนหนึ่งมีสมาชิกทั้งหมด 1,400 คนถูกสังหารไม่มีใครเหลือรอดแม้แต่คนเดียวแม้แต่ม้าก็ถูกสังหารคนแก่ประมาณ 7-8 คน ทุกข์ทรมานหนักที่สุดก่อนตายความเจ็บปวดที่เขาพบนั้นไม่ใช่สิ่งที่คนธรรมดาจะทนได้ พวกเขาร้องโหยหวนอยู่เกือบครึ่งเดือนจนในสุดก็ตาย วิญญาณแต่ละคนถูกแยกออกมา และทนทุกข์ทรมานเหมือนโดนหลอมทั้งเป็นไม่สามารถเข้าสู่วัฏจักรแห่งการเกิดใหม่ได้อย่างไรก็ตามซือหมาโม่รู้สึกเจ็บปวดเหมือนเข็มทิ่มแทงผ่านจิตใจ คนร้ายที่ได้ทำร้ายน้องสาวเขาได้ตายไปหลายปีแล้ว จากนั้นคนวิญญาณจึงพบว่าคนร้ายนั้นไม่ได้เจอกับความทุกข์อะไรมากนักและเขาจึงไม่ยอมปล่อยเรื่องนี้ไปหลังจากกลับสู่สำนักผ่านไปอีก100 ปีซือมาโม่บรรลุขั้นวิญญาณแรกกำเนิดกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งสุดในรุ่นเยาว์ เขาได้รับความสนใจจากเจ้าสำนักทะลวงสวรรค์ และได้รับการยอมรับเป็นศิษย์ของเจ้าสำนัก ในฤดูหนาวซือมาโม่ลงจากสำนักอีกครั้ง เขาใช้วิชาเพื่อคำนวณการเกิดใหม่ของคนร้ายและเริ่มการสังหาร ความเกลียดชังแบบไหนกัน ถึงทำให้คนคนหนึ่งไล่ล่าผู้กระทำผิดแม้อีกฝ่ายจะตายไปแล้วและผ่านการเกิดใหม่ วันเวลาผ่านไปวังหลินได้เห็นความทรงจำทั้งหมดของปรมาจารย์สื่อโม เขาจึงเริ่มคิด เขาเห็นช่วงเวลาต่อมาอีก10,000 ปีตอนปรมาจารย์สื่อโมเฝ้าดูสหายร่วมสำนักตายไปในดินแดนเจ็ดสี ร่างกายเขาโดนลิ่มเจ็ดสีทิ่มแทงใส่และถูกราชันลับมาข้าสื่อมาโมแม้จะถูกขับไล่ออกจากสำนักทะลวงสวรรค์แต่ก็เป็นคนของดินแดนชั้นใน ข้ากลายเป็นสุนัขรับใช้ของดินแดนชั้นนอกไปได้อย่างไร ข้าเสียสละทุกสิ่งเพียงเพื่อตัวรอดทุ่มเททั้งหมดจนโดนการบรรลุขั้นที่3ล่อลวงไปได้อย่างไร หากข้าตายข้าก็จะตายน้ำเสียงเก่าแก่ดังออกมาจากโลกเข้าสู่ความคิดของสื่อมาโม ไม่เพียงแต่ข้าจะป้องกันไม่ให้เจ้าตาย ข้ายังสามารถให้น้องสาวเจ้ากลับมาได้ แม้ข้าไม่สามารถนำชีวิตนางกลับมาได้แต่ข้าสามารถทำให้นางอยู่ข้างๆเจ้าไปชั่วนิรันดร์ หากการบ่มเพาะของเจ้าสำเร็จ บางทีเจ้าจะได้เจอใครสักคนที่สามารถชุบชีวิตนางขึ้นมาได้ หากเจ้าตายตอนนี้ ทุกอย่างจะหายไปหมดความคิดสื่อมาโม่ก็สั่นสะท้าน มากับข้าตั้งแต่วันนี้ต่อไปเจ้าไม่ใช่สื่อมาโม่แห่งดินแดนชั้นในอีกแล้วแต่จะเป็นคนของราชาผู้นี้ข้าขอมอบชื่อให้เจ้าปรมาจารย์สื่อโม ภายในเตาหลอมจักรพรรดิ ดวงตาปรมาจารย์สื่อโม่เกิดผ้ามัวพร้อมกับมีหยาดน้ำตา เพลิงขนาดเท่าเล็บนั้นแผ่กระจายปกคลุมใบหน้าเขาด้านนอกเตาหลอมจักรพรรดิวังหลินนั่งอยู่บนเตาหลอมลืมตาขึ้นภายใต้สายตาเซียนรอบด้าน ดวงตาก็เต็มไปด้วยความสับสน ผ่านไปสักพักวังหลินจึงถอนหายใจก้าวออกมาข้างหน้าเตาหลอมจักรพรรดิก็เริ่มสั่นและหายไปเผยเป็นร่างของปรมาจารย์สื่อโม วังหลินไม่ได้จงใจทิ้งสิ่งใดไว้ในความทรงจำของปรมาจารย์สื่อโมแต่เขาทิ้งความคิดบางอย่างไว้เขาล้มเลิกการหลอมปรมาจารย์สื่อโม่ไป การหลอมครั้งนี้บางทีคงไม่สำเร็จ เนื่องจากปรมาจารย์สื่อโม่ยังมีสมบัติมากมายการต่อสู้นี้คงไม่มีผลอะไรหากดำเนินต่อไปปรมาจารย์สื่อโม่ยืนอยู่ในอากาศและคิดอยู่นานเขาสะบัดมือหญิงสาวหายเข้าไปในแขนเสื้อ โดยระดับบ่มเพาะของปรมาจารย์สื่อโม่จึงตระหนักสิ่งที่เกิดขึ้นได้ เขามองวังหลิน โปรดบอกข้า คำพูดของนางก่อนหน้า มาจากวิชาเจ้าหรือว่า ข้าก็ไม่รู้ หากข้าเป็นซือหมาโม่และน้องสาวเขาคือหวานเอ๋อข้าควรจะเลือกอย่างไร วังหลินกลัวการคิดถึงคำตอบ บางทีคำตอบคงเหมือนกับตอนที่ซือหมาโม่ไป หรือเขาเองก็มีคำตอบอยู่แล้ว โอเคเจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ